สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ หก เดือนมกราคมนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You กับ PROMOTION ใหม่ครับ ชวนมากยิ่งได้ลุ้นมากนะครับกับ PROMOTION ชวนเพื่อนกับคุณในวันนี้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคู่เปาไปเริ่มต้นกันที่ข่าวของประเทศจีนก่อนเลยนะครับล่าสุดแล้วทางด้านของสาธารณสุขมณฑลฉานซีที่มีซีอานเป็นเมืองเอกเผยว่าสามารถควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เมืองซีอานได้แล้วเนื่องจากวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียงแค่ สามสิบห้า คนเรียกได้ว่าเป็นระดับที่น้อยที่สุดนับตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมหลังจากใช้มาตรการล็อกดาวน์ชาวเมืองทั้ง สิบสาม ล้านคนอย่างเข้มงวดตั้งแต่ สอง สัปดาห์ก่อนแล้วก็ตรวจหาเชื้อหลายครั้งแนวโน้มการระบาดโดยรวมกำลังลดลงอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับจะได้แบบว่ากลับมาเปิดทำการเศรษฐกิจกันสักทีไปดูประเทศเพื่อนบ้านครับนักทุนใกล้ๆกับจีนกองทัพอากาศไต้หวันส่งเครื่องบินรบซ้อมรบในปฏิบัติการเสมือนจริงเพื่อสกัดเครื่องบินรบของจีนเป็นการแสดงแสงยานุภาพท่ามกลางความตึงเครียดทางการทหารกับจีนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาการซ้อมรบมีขึ้นที่ฐานทัพเมืองเจียยี่นะครับซึ่งเป็นโรงจอดเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบหก ที่ไต้หวันซื้อจากสหรัฐเมื่อสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นนักบินเร่งวิ่งเครื่องบินขณะที่เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเตรียมการให้เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าให้เร็วที่สุดปฏิบัติการเสมือนจริงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบนาน สาม วันเพื่อเตรียมความพร้อมด้านแสงยานุภาพทางการทหารก่อนเทศกาลตรุษจีนซึ่งเป็นวันหยุดยาวในปลายเดือนนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับความตึงเครียดเหนือช่องแคบไต้หวันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยโดยไต้หวันเนี่ยต่อว่าจีนที่คุกคามด้วยการส่งเครื่องบินเข้ามาใกล้อย่างต่อเนื่องและก็มากขึ้นเรื่อยๆแต่กองทัพไต้หวันยืนยันว่าแม้เครื่องบินรบกองทัพคอมมิวนิสต์จะล่วงล้ำเขตป้องกันภัยทางการทหารของเราบ่อยครั้งแต่นักบินของเราก็มีประสบการณ์มากพอที่จะรับมือกับเครื่องบินรบทุกรูปแบบอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับในส่วนของราคาทองคำของเรานะครับสืบเนื่องจากว่า เขาเป็นเพียงแค่การซ้อมรบธรรมดาครับแล้วก็ข่าวสุดท้ายเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่หลายประเทศเดินหน้าเปิดเศรษฐกิจหลังพบว่าโอมิครอนไม่ได้ร้ายแรงกว่าเดลต้าครับสำนักข่าว TNN World มีการรายงานนะครับว่าอับดีมาฮามูดผู้จัดการฝ่ายบริหารจัดการเหตุการณ์ไม่ปกติขององค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับแถลงว่าปรากฏหลักฐานมากขึ้นที่แสดงให้เห็นว่าไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจส่วนบนแต่มีอาการน้อยกว่าเมื่อเทียบกับไวรัสสายพันธุ์ก่อนหน้า ที่จะทำให้เกิดอาการปอดบวมอย่างรุนแรงนับว่าเป็นข่าวดีแต่เราก็ต้องได้รับผลการศึกษามากกว่านี้เพื่อพิสูจน์ความรุนแรงของโอมิครอนตั้งแต่โอมิครอนนะครับถูกตรวจพบครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วข้อมูลขององค์การอนามัยโลกพบว่าไวรัสตัวนี้ระบาดอย่างรวดเร็วและพบว่าระบาดไปแล้วทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประเทศอย่างไรก็ตามครับแม้จำนวนผู้ติดเชื้อจะพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายประเทศกำลังทำสถิติสูงสุดแต่อัตราผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลและเสียชีวิตกลับน้อยกว่าการระบาดของไวรัสสายพันธุ์อื่นอย่างไรก็ตามครับมาฮามูดเตือนด้วยว่าการระบาดอย่างรวดเร็วและติดเชื้อได้ง่ายจะทำให้โอมิครอนกลายเป็นไวรัสสายพันธุ์หลักในหลายประเทศภายในไม่กี่สัปดาห์ซึ่งจะส่งผลทำให้หลายประเทศที่ประชาชนไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมีสัดส่วนสูงครับส่วนที่อังกฤษนะครับแม้ว่าจะมีการรายงานสถิติผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุดที่ได้รับแรงหนุนจากโอมิครอนเนี่ยแต่ผู้นำประเทศก็ออกมาระบุว่าสามารถรับมือกับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มสูงขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องปิดเศรษฐกิจนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันนะครับระบุว่าตอนนี้เราทราบแล้วว่าโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนั้นมีอาการที่ไม่รุนแรงเท่ากับสายพันธุ์ก่อนหน้าแม้จะมียอดผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแต่ยอดผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัวใน ไอ ซี ยู ก็ไม่ได้มากเหมือนกับการระบาดครั้งก่อนจอห์นสันนะครับต่อต้านการใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดในอังกฤษวางแผนเดิมพันว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นและความระมัดระวังในหมู่ประชาชนจะเพียงพอที่จะสกัดคลื่นโควิดล่าสุดขณะที่ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนครับเขาระบุว่าแผน B ก่อนหน้านี้ที่เคยมีการรายงานข่าวว่าแผน B ครับนั่นคือที่นำมาใช้ในอังกฤษเมื่อเดือนที่แล้วรวมถึงการสวมหน้ากากอนามัยในระบบขนส่งสาธารณะและร้านค้าต่างๆแต่ไม่จำกัดการชุมนุมหรือปิดธุรกิจนั้นเพียงพอที่จะรับมือกับคลื่นโอมิครอนได้โดยไม่ต้องปิดประเทศรวมถึงไม่ต้องปิดโรงเรียนและธุรกิจเพราะสามารถหาทางอยู่ร่วมกันกับไวรัสตัวนี้ได้ อย่างไรก็ตามครับจอห์นสันระบุว่าสัปดาห์ข้างหน้านี้จะเป็นความท้าทายทั้งสหราชอาณาจักรและก็ทั่วโลกเนื่องจากการระบาดบางอย่างจะหยุดชะงักเพราะว่าขาดแคลนพนักงานนอกจากนี้จอห์นสันยังเตือนว่าโรงพยาบาลต่างๆจะต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างมากในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าและในวันอังคารที่ แปด ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับที่ผ่านมาเขาก็ได้มีการประกาศตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกวันสำหรับเจ้าหน้าที่วิกฤต หนึ่งแสน คนครับทุกท่านตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับข่าวต่อมาครับทุกท่านนอกจากอังกฤษแล้วเนี่ยก็ยังมีหลายประเทศนะครับอย่างออสเตรเลียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงถึง สี่หมื่ มื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คนสูงสุดเป็นสถิติใหม่ทำลายสถิติเดิมของวันก่อนหน้าที่พบผู้ติดเชื้อเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน คนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในออสเตรเลียพุ่งทำสถิติอย่างต่อเนื่องท่ามกลางปัญหาการขาดแคลนชุดตรวจ เอ ที เค ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งประเทศพุ่งเกิน ห้าแสน คนไปแล้วและเกือบครึ่งหนึ่งเลยเป็นผู้ที่ติดเชื้อในรอบที่สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมรัฐบาลก็ได้ยืนยันว่าจะเดินหน้าเปิดประเทศแล้วก็เศรษฐกิจต่อไปหลังพบว่าการแพร่ระบาดของโอมิครอนเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรที่ร้ายแรงเท่าไหร่ครับผมทางด้านของนายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันของออสเตรเลียก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นนะครับว่าต้องหยุดสนใจกับยอดผู้ติดเชื้อแต่ให้ไปสนใจผู้ที่มีอาการหนักก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขมันไม่ได้เยอะมากเนี่ยเราก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดครับของหลายๆประเทศขอบพระคุณครับ